สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสายป่านอีซูซุเมโทรนะคะสำหรับวันนี้ค่ะป่านจะพามารีวิวชุดแต่งจากค่ายVAZooma-X นะคะสำหรับคันนี้ค่ะน้องเป็น MU-X RS 2025 นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าใส่ชุดแต่งVAZooma-X แล้วมันจะหล่อขนาดไหน มาเริ่มกันที่ชิ้นแรกกันเลยนะคะสำหรับชิ้นแรกค่ะจะเป็นตัวอักษรอะคริลิกฝากระโปรงนะคะ เป็นสีดำแล้วก็ตรงตัว X อะค่ะ เป็นสีแดงนะ ตัดกันแบบนี้หล่อๆแบบนี้เลยค่ะ ถัดมาค่ะมาถึงตัวครอบเขี้ยวกระจังหน้านะคะ ตัวนี้จะเป็นสีดำเงาค่ะ มีขีดสีเขียวให้ตรงนี้นะคะทำให้เห็นเด่นชัดแล้วก็รถดูเต็มมากยิ่งขึ้นค่ะ มาต่อกันที่ชิ้นล่างนะคะ ตัวนี้จะเป็นสเกิร์ตด้านหน้านะคะ จะเป็นสีดำเงาค่ะ มีขีดสีเขียวให้ตามมุมนะคะ ตรงนี้ซ้ายขวาเนาะ ถัดมาค่ะ มีครอบช่องแอร์ curtain นะคะ เป็นสีดำเงามาพร้อมกับตัวไฟหรี่นะคะ เป็น LED เนาะตัวนี้นะคะ ไฟของเขามันจะไม่ได้สว่างจนเกินไปนะคะทำให้รถคันอื่นไม่ได้รำคาญเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อที่ด้านข้างกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับตัวล้อแม็กนะคะล้อแม็กตัวนี้นะคะ เป็นของแบรนด์ Oasis นะคะ รุ่น Forget Well นะคะ ตัวนี้จะเป็นสี Black Brush นะคะ F09 เนาะขนาดอยู่ที่ขอบ 20 ค่ะ รัดมาด้วยยาง Toyo Tires Open Country RT นะคะ ขนาดยางอยู่ที่ 275/55 R20 ค่ะ สำหรับด้านข้างตรงนี้นะคะ จะเป็นสติกเกอร์สีดำนะคะ เชื่อมต่อระหว่างเพจนะคะ ยาวไปถึงประตูข้างหลังนี้เลย ตัวนี้แถมให้อยู่ในเซ็ตนะคะ ถัดมาค่ะจะเป็นตัวกาบข้างประตูค่ะ ตัวนี้จะเป็นสีดำเงานะคะ ขนาดกลางๆเนาะแล้วก็จะมีโลโก้VAZooma-RS นะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันด้านหลังเลยค่ะ ค่ะสำหรับด้านหลังนะคะ อย่างแรกเลยค่ะ จะเป็นตัวสปอยเลอร์ด้านบนนะคะ จะเป็นสีดำเงา มีโลโก้VAZooma ให้นะคะทำให้รถดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นค่ะ ถัดมานะคะจะเป็นตัวคาดเอวแบบมีไฟเนาะชิ้นงานของเขาค่ะ จะครอบประมาณนี้นะคะ มีไฟให้ตัวนี้จะเป็นไฟหรี่นะคะ สีแดง แล้วก็มีโลโก้VAZooma ให้หล่อๆแบบนี้เลยค่ะ มาถึงชิ้นงานสุดท้ายแล้วนะคะ ตัวนี้จะเป็นสเกิร์ตด้านหลังนะคะ มีการแต่งลวดลายเล็กๆน้อยๆนะคะ สำหรับตรงนี้ค่ะก็จะเป็นช่องรูอากาศนะคะ ที่เป็นลายตารางเนาะ ชิ้นงานของเขาเป็นสีดำแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็มีโลโก้VAZooma-RS เป็นไงกันบ้างคะพี่ๆสำหรับชุดแต่งแบรนด์VAZooma สำหรับเซตนี้นะคะมีให้ทั้งหมด 12 ชิ้นเนาะราคาอยู่ที่ 29,000 บาทนะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนที่ถูกใจนะคะ อยากติดต่อสอบถามรายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ สามารถติดต่อสอบถามป่าได้ตาม contact ด้านบนเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ